เอาละครับ วันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนายฟิล์มชัย วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดเพลงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกท่านกด ไปที่ ตรงนี้ครับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ search ไปหาเพลงที่ทุกท่านจะต้องเอานะครับ ส่วนผมก็ จะเอาเพลงนี้ครับ ตัวร้ายที่รักเธอนะครับ จากนั้นก็ ให้ทุกท่านนะครับ กด เปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า YouTube MP3 นะครับ YouTube MP3 นะครับ อย่างนี้ครับ ให้ทุกท่านพิมพ์เลยนะครับ ให้ทุกท่านพิมพ์ไปอย่างนี้นะครับ พิมพ์นะครับ ก็ กดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วท่านก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็ให้ทุกท่านกดอันแรกนี้นะครับ จากนั้น ก็ให้ทุกท่านนะครับ กดลบไปนะครับ แล้วก็เอาเพลงตรงนี้นะครับ ที่ทุกคนมีนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดไปที่คัดตรงนี้นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็กดไปว่า copy ก็ได้ครับ ก็กดไปที่ copy นะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็มาตรงนี้ จากนั้นก็ให้ทุกท่านกดวางไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันขึ้นภาษาอังกฤษตรงนี้ครับ ก็กดไปเลยครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ พอทุกท่านกดดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันก็ จะมาอยู่ในที่เก็บของคุณนะครับ แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้ครับ เพลงนี้ครับที่ผมโหลดแล้วนะครับ ตัวร้ายที่รักเธอครับ แค่นี้แหละครับ วิธีการโหลดเพลงแบบ ง่ายๆนะครับ แบบว่าให้ฟังนะครับ แบบง่ายๆ ถ้าใครอยากมีภาพ อยากใครแบบ อยากโหลดแบบมีภาพนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลบแท็บตรงนี้ไปถ้าใครยังมีขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่าน ไม่ต้องกดเลยครับ ก็ กดลบตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่จุด M ตั้งแต่จุดตรงนี้นะครับ ก็กดลบไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกท่าน พิมพ์ไป ZZ นะครับ ไม่ใช่ดิครับ SS นะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านกด ไปเลยครับ พอกดไปแล้วนะครับ ก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอมันดาวน์โหลดก่อนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ให้ทุกท่านกดเลือกนะครับ ว่าทุกท่านจะโหลดแบบไหนนะครับ ส่วนผมจะโหลดแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็กดโหลดไปเลยครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วมันก็จะโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกท่านกดไปดูที่ทุกท่านเก็บไว้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวลายที่รักเจอนะครับ เอาละครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากผมด้วยกันละกันนะครับ สวัสดีครับ